จากที่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปสนะครับยุบรวมเวทีและคืนพื้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิทำให้ประชาชนที่ใช้บริการรถตู้ที่อยู่โดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกลับมาพบแพทย์ตามใบนัดได้อีกครั้งนะครับหลังเลื่อนมาแล้วสามสัปดาห์ในระหว่างที่กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าปิดล้อมพื้นที่นี้ชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
ก็เลื่อนเลื่อนนัดหมอไปเงี้ยสามนัดเนี่ยนัดนัดนี้นัดผ่าตัดก็เลยต้องมาก็กลัว <laughs> กลัวกลับบ้านไม่ได้
ผู้ป่วยรายนี้ดีใจที่ได้เดินทางมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลราชวิถีตามนัด หลังขอเลื่อนนัดมาแล้วกว่า สาม สัปดาห์ เพราะไม่กล้าที่จะเข้ามาในพื้นที่ที่มีการชุมนุมปิดอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ โดยเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยและความสะดวกในการเดินทาง การเดินทางมาพบแพทย์ในวันนี้เป็นนัดที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขามาก เพราะต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยโรคจากแพทย์ ซึ่งไม่สามารถเลื่อนนัดได้ หากพื้นที่นี้ยังมีการปิดถนนของกลุ่มผู้ชุมนุม อาการป่วยของเขาคงกำเริบ เพราะเขาไม่สามารถเดินทางมาได้
ถ้านัดตรวจนัดเอายาเงี้ยเราก็ไม่มา เพราะเรามาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะกลับได้ไหมจะไปต่อยังไงยังไงเงี้ย
เช่นเดียวกับผู้ให้บริการรถตู้โดยสารโดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ที่มีความรู้สึกว่ามีรายได้มาช่วยต่อลมหายใจให้กับเขา เพราะผู้ป่วยที่เดินทางมารักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลราชวิถีมาใช้บริการรถตู้ นอกจากนี้ยังมีผู้โดยสารเดินทางมาใช้บริการรถตู้โดยสารที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอย่างคึกคัก หลังต้องขาดรายได้ในช่วงที่ผู้ชุมนุมยึดพื้นที่ จนไม่มีผู้โดยสารมาใช้บริการนานเกือบหนึ่งเดือน
ลูกค้าเยอะขึ้นกว่าเดิมใช่ครับผมเพราะว่าลูกค้าเริ่มสัญจรปกติแล้ว ลูกค้าก็ใช้รถที่วินปกติแล้วก็คือเยอะขึ้นนะครับผมยอมรับว่าเยอะขึ้นแรก ๆ ก็มีครับผมแรก ๆ ก็คือว่าจอดข้างนอกบ้าง คือไม่ได้เข้ามาจอดที่วิน เพราะว่าช่วงนั้นเขายึดหมด เราก็ต้องหาที่จอด
แม้บริเวณโดยรอบพื้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ห้าแยกลาดพร้าว และสะพานพระรามแปด จะถูกกลุ่มกปปส.คืนพื้นที่ให้กลับมาเป็นปกติแล้ว หลังจากเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้มีการยุบรวมเวทีไปที่สวนลุมพินี แต่ยังคงมีอีก สี่ จุดที่ยังคงมีการปิดถนน คือบริเวณแยกปทุมวัน แยกราชประสงค์ แยกอโศก และหน้าศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดนี้ยังคงเป็นปัญหาด้านการจราจรให้กับประชาชนทีมข่าวสังคม NBT News Focus